ข้อแรกเรื่องการแลกผู้ติดตามหรือการปั๊มยอดไลค์ยอดวิวนี่แหละครับเนาะคือหยังฮู้บ่ครับในกลุ่มนี่แหละครับ อย่าไปเฮ็ดเด้อครับเด้อให้เฮาเฮ็ดคลิปลงไปอ่ะเดี๋ยวผู้ติดตามจะมาจากคลิปเฮาเองเนาะครับเนาะเฮามีความสม่ำเสมอหรือว่าระบบเขาดันคลิปเฮาเนาะครับเนาะการมีปฏิสัมพันธ์กับหมู่อ่ะเดี๋ยวคลิปเฮาก็กระจายออกไปเองเนาะครับเนาะ
อ่ะครับเพื่อนๆฮะเพื่อนๆได้ยินแล้วใช่ไหมครับแล้วก็น่าจะฟังแล้วนะฮะ ตอนนี้เนี่ยข้อมูลอาจารย์ท่านนี้นะครับก็มีเพื่อนค่อนข้างเยอะมากนะครับบอกเลยว่าเยอะมากนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆฟังเนี่ยกับข้อมูลที่ผมแนะนำเพื่อนๆนะมันจะขัดกันแล้วนะครับมันจะขัดกันแล้ว เพื่อนๆจะมาทางตามอาจารย์ท่านนี้แนะนำก็ได้นะครับหรือจะมาตามที่ผมแนะนำ นะฮะผม อ่ามีเพื่อนเพิ่มจากกลุ่ม จริงๆ stream ก็ได้แล้วจริงๆนะครับ หรือเพื่อนจะทำตามอาจารย์ท่านนี้ก็ได้นะฮะ แล้วเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่า อ่าถ้าเราลงคลิปสม่ำเสมอลงคลิปสม่ำเสมอเนี่ยเราก็ลงอยู่แล้วนะฮะเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูคลิปของตัวเองที่เราลงสม่ำเสมอถ้าเราไม่ตามเพื่อนนะลงสม่ำเสมอ มันดันคลิปให้ไหมฮะยอดวิวขึ้นไหมฮะเราลงไปกันกี่คลิปแล้วเพื่อนๆลงกันไปกี่คลิปแล้วไปนับดูสิ นะครับคลิปยาวคลิปสั้นนะครับ มีแค่สองร้อยไม่ใช่หลักร้อยสองร้อยสามร้อยกันแล้วหรือยังนะครับ ลองไปดูนะฮะแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเพื่อนๆจะมาทางอาจารย์ท่านนี้หรือจะมาทางที่ผมแนะนำตอนนี้มีสองทางให้เลือกนะครับ ทางผมอาจจะเสี่ยงนะเสี่ยงนะแต่ stream ได้เพื่อนเพิ่ม ยอดวิวเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มโอกาสที่มันจะผ่าน stream ก็มีนะครับถ้า เอ ไอ ดันคลิปตามที่ผมแนะนำในไลฟ์สดนะทั้งทั้งสองไลฟ์สดเลยนะฮะที่ผมพูดย้ำแล้วย้ำอีกเรื่องนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะฮะ แล้วก็คนที่แชร์ของอาจารย์ท่านนี้ที่พูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือจริงๆมันคลิปยาวนะเพื่อนเดี๋ยวผมตัดเอามานะครับ มีคอแชร์กันเยอะมากนะครับแล้วทีเนี้ย ถ้าเราไม่ได้ อ่า ตามเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนมันจะไม่เพิ่มขึ้นมันจะไม่เพิ่มขึ้นมันจะอยู่แค่นั้นเพื่อนมันจะอยู่แค่นั้นแล้วทำไมล่ะเพื่อนๆถ้าเรามีอีกทางหนึ่งที่เราจะไปเร็วกว่า มีเพื่อนเพิ่มมากกว่ามีโอกาสที่มันจะผ่านเครื่องมือเร็วขึ้นนะฮะก็เพื่อนก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับ นะฮะถ้าเรารอรอให้ระบบ ดันด้วยที่ว่าเราลงคลิปสม่ำเสมอทุกวันอย่างเดียวนะครับ มัน อ่ะก็แล้วแต่เพื่อนตัดใจแล้วกันนะฮะก็ผมคิดว่าเพื่อนน่าจะมีประสบการณ์เยอะมีข้อมูลมีฐานข้อมูลจากหลายที่เยอะอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆถ้าคลิปนี้มันมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านอื่นหรือสำหรับตัวเองนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆช่วยฝากแชร์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้รู้ด้วยนะครับว่า มันสามารถผ่านเกณฑ์ได้เหมือนกันโดยที่เราไปตามกันในเพื่อนเอ้ยตามกันในกลุ่มนี่แหละนะฮะตามกันในกลุ่มมันสามารถผ่านเกณฑ์ได้นะครับเพื่อนเพิ่มขึ้นอยู่ที่เราอยู่ที่ความขยันของเราแล้วนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ